8 สิ่งที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับหยางกุ้ยเฟย 1 ใน 4 สาวงามที่สุดของจีน 1. หยางกุ้ยเฟยมีชื่อจริงว่าหยางอี้หวน ส่วนคำว่ากุ้ยเฟยหมายถึงเป็นสนมเอกของฮ่องเต้ค่ะ 2. มีคำเปรียบเปรยความงดงามของเธอไว้ว่ามวลพกาละอายนางค่ะ 3. ความจริงแล้วนางเป็นพระชายาของพระโอรสของฮ่องเต้ แต่ขันทีได้ออกอุบายให้นางกลายมาเป็นพระสนมเอกของฮ่องเต้ถังสวนจงในภายหลังค่ะ 4. ฮ่องเต้โปรดปรานหยางกุ้ยเฟยมาก จนทำให้ข้าราชบริพารในวังให้เกียรตินางเสมือนเป็นจักรพรรดินีองค์หนึ่งเลยล่ะค่ะ 5. ฮ่องเต้ถังเสวียนจงเริ่มละเลยการงานเพราะลุ่มหลงหยางกุ้ยเฟย เปิดช่องให้ขุนนางใช้อำนาจโดยมิชอบค่ะ 6. เมื่อราชสำนักอ่อนแอ ก็เกิดกบฏขึ้นโดยนายพลอันลู่ซานทำให้ฮ่องเต้และหยางกุ้ยเฟยต้องหนีออกไปจากวังค่ะ 7. ทหารและขุนนางที่ติดตามมาต่างกดดันให้ฮ่องเต้ประหารหยางกุ้ยเฟย เนื่องจากเป็นต้นเหตุให้ฮ่องเต้มัวเมาจนนำความหายนะมาสู่ราชวงศ์ฮ่องเต้จึงจำเป็นต้องสั่งประหารนางค่ะ 8. มีบางทฤษฎีเชื่อว่าหยางกุ้ยเฟยไม่ได้ตายจริงๆ แต่หนีไปญี่ปุ่น และมีหมู่บ้านหยางกุ้ยเฟยในญี่ปุ่นด้วยค่ะ เพื่อนๆสามารถดูคลิปเต็มได้จากลิงก์ด้านล่าง